สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บดอกกระเจียวในสวนอีกแล้วนะคะ พี่น้อง มันอยู่ใต้ร่มมะม่วงนี่นะคะ พี่น้องจ๋า กูรูก็เก็บเป็นรอบที่สามรอบที่สี่แล้วนะคะ อืมรอบที่สี่ค่ะ รอบแรกได้สามดอก รอบสอง ได้ สี่ห้าดอกนี่แหละ รอบสามก็ได้สี่ห้าดอกเหมือนกัน แต่รอบนี้รอบที่สี่เนี่ย มันเริ่มจะขึ้นเยอะแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่มีสองดอกเลย กำลังจะขึ้นนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ นี่นะคะ สวยงามค่ะ และนี่อีกนะคะพี่น้อง กำลังขึ้นนะคะ นั่นอีกนะคะทุกคน แต่ที่เก็บได้ก็ได้ขนาดนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ได้หลายดอกอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้กูรูจะเอาไปทำอะไร ทุกครั้งกูรูก็จะเอาแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้ แล้วก็ไปซ่าใส่หมูทอดหรือว่าหมูย่างนะคะ หมูสามชั้นนะคะ มันจะอร่อยมากๆ แต่วันนี้กูรูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะทุกคน ก็กลัวมันจะแก่เกินเนาะ เราก็เลยเก็บมันก่อน เอาไปไว้นั่นก่อน จะทำอะไรกินก็ค่อยว่ากันใหม่ อีกทีนะคะ แต่ว่า เอาไปลวก กินกับ ยำมะม่วงหรือว่าตำมะม่วงนะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะสวยงาม ไปทางโน้นเดี๋ยวกูรูจะไปหาทางโน้นดู จนถึงใต้ต้นไผ่นี่นะคะพี่น้อง ใต้ต้นไผ่กิมซุงนั้นกูรูก็ปลูกนะคะพี่น้องจ๋า แถวนี้กูรูก็ปลูกหมดเลยนะคะ ที่เราถอนไปกินบ้างแล้วเนาะ แถวนี้กูรูก็ปลูกไปถึง นู้นนะคะ ใกล้ๆกับต้นส้มโอทางนู้นนะคะพี่น้องจ๋า กูรูก็ปลูกทั่วไปเนาะ เวลาเราไป ไปหาในป่าเราก็จะเอาหัวมันมาด้วยมาปลูกไว้ในบ้านของเรา จะได้ไม่ต้องเข้าป่าเนาะ กินของที่มันอยู่ในบ้านเราที่เราปลูกไว้นี่แหละค่ะ สะดวกสบายไม่ต้องไปที่ไหนไกล แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวกูรู ก็จะเก็บก่อนนะคะ จะเก็บดอกเล็กๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องเล็กๆของกูรูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ